ระยะเวลาหนึ่งกัปยาวนานประมาณ ข้อสอบ ที แกต ใช้เวลากี่วินะ ห้าสิบสี่ วิมันเป็นหนามคอยทิ่มแทงเรา แต่ถ้าเกิดวันนี้ประกาศเลย คุณมีเวลาทำข้อสอบ ที แกต นะ ชั่วกัปชั่วกัลป์ ง่ายป่ะอย่างเงี้ยง่ายเลยป่ะ ง่ายเลยนะ เอาง่ายๆครับ แค่หนึ่งกัปก็พอ น้องคิดว่าหนึ่งกัปนานป่ะ นานนะหนึ่งกัปคืออะไรรู้ป่ะ น้องนึกถึงหินอุกกาบาตใหญ่ป่ะ หินอุกกาบาตลูกนึงเนี่ยแบบตันๆเลยนะฮะ ถ้ามันมีความกว้างยาวสูงด้านละหนึ่งโยชน์คำว่าหนึ่งโยชน์เนี่ยคืออะไรรู้ป่ะ คือกว้างยาวสูงด้านละสิบหกกิโลเมตร สิบหกกิโลเมตร ถ้าน้องจินตนาการหินก้อนเนี่ยลอยอยู่บนฟ้าเนี่ยมัน feeling อุกกาบาตกำลังทำไมฮะ กำลังจะชนโลกใช่ป่ะ และไอหินก้อนเนี่ยเขาเปรียบเทียบเวลาหนึ่งกัปนานขนาดไหนรู้ป่ะ ถ้ามีคนคนหนึ่งอ่ะ มาลูบหินฟรึบทีหนึ่งนะลูบหินทีหนึ่งนะฟรึบทีหนึ่งนะ พอลูบเสร็จแล้วไงต่อ ลูบเสร็จปุ๊บก็กลับไป การลูบทำให้หินก่อนปะก่อนนะ พอลูบทำให้มันก่อนเสร็จปุ๊บก็เดินกลับไป แล้วอีกร้อยปีอ่ะเดินกลับมาอีกทีหนึ่งแล้วก็มาทำไมฮะ มาลูบอีกทีหนึ่งพอลูบเสร็จปุ๊บทำไมฮะ กลับไปแล้วอีกกี่ปีฮะ อีกร้อยปีก็กลับมาทำไมอีกลูบทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนหิน ก้อนกว้าง สิบหก กิโล ยาวและสูง สิบหก กิโลเมตรอะก่อนมาลายหายไป เนี่ยคือเวลาหนึ่งกัปนานไม่นานครับ นานมากและวิทยาศาสตร์ไปลองคำนวณดูนะ ถ้าเราลูบหินหนึ่งครั้งเนี่ยผิวของหินก่อนไปประมาณหนึ่งไมโครเมตร ระยะเวลาหนึ่งกัปยาวนานประมาณ สี่ร้อยเก้า ล้านล้านล้านปี